สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตา อำเภอละงู จังหวัดสตูลค่ะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสตูลและจังหวัดสตูล ได้จัดแถลงข่าว satun Surf Festival โดยนายคณิต คงช่วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนายไพรัตน์ สุขงาม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล นายสำริด เรียงประสิทธิ์ นายก อบจ. สตูล และนายบำรุงรัตน์ พลอยดำ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตา ได้ร่วมแถลงข่าวจัดกิจกรรม satun Surf Festival ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งท้ายปิดฤดูกาลโต้คลื่นของปีหรือ Green Season เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยว ตอกย้ำว่าสตูลเป็นจังหวัดที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดปีค่ะ พร้อมผลักดันให้จังหวัดสตูลเป็น Sport City เมืองชายแดนใต้ ทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยสร้างรายได้สู่ชุมชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว จากกิจกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรม satun Surf Festival จัดขึ้น